Not this time.
ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมวินอยู่ในช่องของ Winner Fx นะครับผม คือคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรใช่ไหมครับ ผมก็จะมาบอกว่าผลของการแลกซับนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ ผลของการแลกซับ channel ของผมใช่ไหมครับ ก็ แล้วเรามาดูกันก่อนเลยนะฮะ ซึ่ง ผมเลิกแลกซับไปตั้งแต่ซับผมสิบห้าแล้วนะครับ แบบนึงแชทเด้งนะครับ ซึ่งแลกซับนี่มันก็ แป๊บนึงนะ ค้างค้างว่ะ นะครับ ซึ่งการแลกซับนี่ก็ ดีไม่ดีก็แล้วแต่คนนะครับ ผมก็ ผมจะมาพูดเรื่องการแลกซับละกันว่าผลของมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นยอดวิวผมใช่ไหมครับ ที่แบบคลิปแรกๆเลยนะครับผมก็ ซึ่งมันก็เยอะนะครับผม นะฮะ ซึ่งผมก็เคยท้อกับการทำ YouTube ตรงที่ว่า คือผมมี channel อีก channel หนึ่งคือมันเก่ามากแล้ว แล้วมันก็หายสาบสูญไปแล้วนะครับผม ซึ่งผม เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไง มันก็เลยหายใช่ไหมครับ เออ อันนี้นะครับผมก็จะแค่ ผมก็ เออ มันไม่มีอะไรคลิปนี้มันก็อาจจะยาวหน่อยนะครับผม แต่ก็เป็นผลของการแลกซับนั่นเองนะครับ ก็ ผมก็ทำคลิปไป โอ้ คลิปหนึ่งใช่ไหมครับ ผมคิดว่าคนติดตามมันจะขึ้นแบบ คลิปหนึ่งอาจจะขึ้นเป็นสิบคนติดตามอะไรอย่างงี้นะครับ ทั้งๆที่มีคนดูตั้งเยอะ แต่ผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยนะครับผม ซึ่งแล้วผมก็ได้หน้ามืดนะครับ ก็คือ ใช้ channel นี้แหละไปแลกซับนะครับ เอ่อ แลกซับแบบไหนก็ เออ ผมก็ยังไง ผมก็จะไป เม้นใต้ ใต้คลิปของพี่เวฟนะครับ ผมก็ บอกว่ากดมากดกลับ หรือว่ามีคนที่แลกซับกันอยู่แล้ว ผมก็จะบอกว่าผมกดแล้วนะครับ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งท่านผู้ชมเห็นยอดวิวมันก็มันก็เยอะใช่ไหมร้อยยี่สิบเนี่ยสามสิบเก้าเนี่ยมันก็เยอะนะฮะ มันเยอะกว่าข้างบนอีกนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ โทษของการแลกซับเป็นยังไงครับ ซึ่งอันนี้มันคลิปมันเก่าเนาะใช่ไหม มันมันเก่ามากเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผม เนี่ยเนี่ยคลิปเอาชีวิตรอดเนี่ยแหละครับผม ตอนนั้นผมแลกซับอยู่มั้ง อืม นั่นแหละ ปรากฏว่าคนดูมัน คือมันไม่มีเลยครับท่านผู้ชม คือแบบ เออ ซับตัวเองตั้งสิบห้าใช่ไหมครับ แต่คนมันไม่มีคนดูเลย คือแบบ คือแบบเฟลมากไม่มีคนดู ที่ที่เห็นอยู่ทั้งหมดในตอนแรกมันจะเป็นสี่คนใช่ไหมครับ คือผมดูทั้งหมดเลยสี่คน แต่อันนี้มัน คลิปมันนานแล้วไงผมก็ มันก็จะมีคนดูเพิ่มใช่ไหมครับ คือแบบ sub มันน้อยมากเนี่ยสี่คนเนี่ยเห็นไหม เอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มันสามสิบกว่า sub แล้วนะครับผม ก็คือคลิปพวกนี้เมื่อก่อนคือแบบยอดวิวน้อยมากเลยนะครับผมก็ แบบบางคลิปไม่มีคนดูนะครับ ผมก็ต้องดูเองนะครับ ดูแบบห้าหกรอบอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็ทำให้คลิปไม่น่าเกลียดเกินไปนะฮะ ซึ่งผมทำไม่ถูกครับผม อ่า แล้วเราจะมาพูดถึงผลของการแลกซับมันเป็นยังไงครับ ก็คือครั้งแรกๆใช่ไหมครับ ผมก็ เออ คิดว่าการแลกซับมันดีใช่ไหมครับ ผมก็อะไรวะ หนึ่ง ผมก็ ลงคลิปไปปกติใช่ไหมครับก็มีคนดูสองสามคนนะฮะ ซึ่งผมก็ดีใจแล้วแค่ ยอดวิวเดียวนะฮะ ซึ่งเออจะเอาไปนึ่งข้าวได้แล้วนะครับ ไม่ใช่เลยครับผมก็ อันนี้ซีเรียสเลยนะครับผมก็ ซึ่งมันก็ มันก็ไม่ดีครับ คือแบบ ตอนที่ผมแลก sub ใช่ไหม คือแบบผมตื่นเช้ามาทีไรอ่ะ คือ sub แม่งจะลดไปเลยเว้ย คือลดไปเท่าไหร่วะ ลดไปวันละหนึ่งอ่ะ คือตอนนั้นผมมีอยู่สิบ sub ใช่ไหม แล้วผมวันเดียวผมแลกได้ห้า sub เงี้ย อุ้ยสิบห้าแล้วว่ะ แม่งโคตรง่ายเลย ไม่ต้องไปทำคลิปไม่เสียเวลา คนก็มา กด subscribe กด subscribe ช่องกูและ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยนะครับผม ซึ่งแบบผมคิดผิดมาก นะครับ คือแบบ sub มันลดทุกวันนะครับ บางวันสองบางวันหนึ่งเงี้ย ลดจนเหลือสิบเหมือนเดิมครับ ซึ่ง สิบคนเนี่ยคือเป็น sub ที่ผมหาด้วยหามาด้วยตัวเองนะฮะ อาจจะมีเพื่อนช่วย sub บ้างอะไรอย่างนี้ นะครับ ซึ่งมันไม่ลดเลยนะครับ คือ sub แบบนั้นคือเป็นคนที่ติดตามเราจริงๆนะครับ ถ้าเป็นแบบแลก sub อย่างนี้ใช่ไหมครับ คือเขาติดตามเราวันเดียวนะฮะ บางคนอาจจะขี้เกียจอาจจะติดตามตลอดไปเลยนะฮะ นะฮะเขาติดตามเราวันเดียวครับ แล้วก็พรุ่งนี้ sub ก็ลดอย่างนี้นะครับ ผมก็มันเป็นอะไรที่ไม่ดีอ่ะ แล้วก็บางคนอาจจะเห็นว่าแลก sub มันดีกว่าทำคลิป เพราะว่าแลก sub มันได้ sub เยอะ ซึ่งทำคลิปมันก็ได้ sub เยอะเหมือนกันครับ แต่อยู่ที่ว่าคลิปของคุณอ่ะ มันจะอันนี้หรือเปล่า มันจะได้คุณภาพหรือเปล่า คลิปมันจะกากหรือเปล่า หรือว่า มันจะน่าสนใจหรือเปล่านะครับ เนี่ยคลิปเนี่ย ซึ่งไอ้นูบนูบปะทะโปเนี่ยนะฮะ เออผมก็ตอนแรกมีคนดูไม่ถึงสิบด้วยครับ ผมก็ไม่รู้มันขึ้นมาร้อยห้าสิบยังไงนะ ผมก็งงเลย นะครับ ซึ่ง คือมันน้อยกว่าคลิปอื่นๆอะเอาง่ายๆ แต่ตอนนี้มันร้อยห้าสิบครับ ซึ่งผมพากได้กากมาก แต่เนื้อหามันน่าสนใจไงครับ คนดูก็เลยเยอะนะครับ ก็มีคนมาซับบ้างนะครับ เออก็ ยังไงอะก็แค่ทำคลิปที่น่าสนใจนะครับ คนเขาก็จะมากด subscribe ช่องคุณแล้ว แบบบางคนเงี้ยทำช่องมาเป็นปีอย่างงี้ใช่ไหมครับ sub ยังไม่ถึงไม่ถึงพันอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าท้อนะครับผม ผมก็ผมก็คิดว่าผมจะติดหนึ่งในนั้นนะ <laughs> รู้สึกว่า sub มันขึ้นช้ามาก เพราะว่าผมทำคลิปแบบกากมาก แต่เนี่ยมีครับ มี Minecraft เถื่อนกับแท้นี่ครับ มันน่าจะสน น่าจะเอามันน่าจะน่าสนใจนะครับผมเนี่ยมันก็คือร้อยร้อยกว่าแล้วมั้งนะครับ ซึ่งคนเนี่ยเขาทำคลิปมาเป็นเป็นปีอย่างนี้เนี่ยครับ ซึ่ง sub เขาไม่ขึ้นเลย sub เขาไม่ขึ้น แล้วก็ไม่ได้พาดพิงใครด้วยนะครับผม สมมติว่าคุณทำซีรีส์เอาชีวิตรอดนี่ครับ เนี่ยผมเนี่ย ซีรีส์เอาชีวิตรอดไม่มีใครดูเลยนะครับ ซึ่งดู ซึ่งแบบเหมือนเหมือนคนบ้าดูดูคลิปของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ อืมยังไงอะ ก็เราก็ต้องทำคลิปน่าสนใจอะครับ แบบ คนที่เขาดังมาได้ไง แบบอ่าผมยกตัวอย่างเลยช็อตกันกายครับ sub เขาขึ้นแบบ พุดๆเลยอะโคตรไวอะ ซึ่งคือแบบยังไงอะช็อตกันกายก็ เขาก็ยังไงวะ เขาก็ทำคลิปน่าสนใจเนาะมีมุกเล่นฮาๆอะไรอย่างงี้คลิปเขาก็ฮาอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งแบบเขา นานๆทีทำคลิปเงี้ยคนติดตามยังขึ้นเลยนะครับ โอเค แล้วก็ มีอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ เวลามีคนไปแลก sub ที่ช่องคนดังๆนี้ก็จะมีคนตามด่าใช่ไหมครับ ถ้าคุณไปด่าเขาแบบ โอ้โหขอทานแลก sub นะครับ คือเขาจะไม่สนใจคุณครับ เพราะว่าผมทำไมผมรู้ผมก็เป็นมาเหมือนกันแล้ว ผมคือผมไม่สนใจนะครับ แต่มีเม้นเม้นหนึ่งอะ ยังไงอะเขาบอกว่า ผมผมบอกว่า ผมก็ไปเม้นใต้คลิปพี่เวฟใช่ไหมบอกว่ากดมากดกลับอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีคนนึงเขามาคอมเมนต์นะฮะเขาก็บอก เขาก็บอกว่าขอทานนี้ครับ ซึ่งผมไม่สนใจ ผมก็บอกว่าผมผมก็พูดไปเลย เอ้ยผมก็พิมพ์ไปเลยว่า อยากได้กำลังใจครับ ซึ่งตอนนั้นคือคนนั้นนะครับเขาแบบ เขาเป็นทำให้ผมเปลี่ยนเลยอะคือไม่แลก sub เลยอะก็คือเขาบอกว่ากำลังใจต้องสร้างด้วยตัวเองครับ อย่างนี้ครับ ก็คือว่า ผมคือผมเลิกแลก sub เลย ถ้าผมเจอ channel เขาอีกนะผมคงจำไม่ได้แล้วนะครับ ผมคงจะโปรโมทให้เขาฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ไม่มีอะไรมากๆ เอ้ยไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วอย่าลืมกดไลค์ช่องผมแล้วก็กด subscribe ด้วยล่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับผม โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ